หนึ่งสองพี่บุ้งบัง หนึ่งสอง
เก็บเงินได้
เรียงกันเรียงกันโอเค เงยหน้าขึ้น อันนี้ดอกคอสมอส
อันนี้ดอกคอสมอสนะครับ นี่นะครับ เราจะไปแล้วนะครับ
คือยื่นกล้องไปข้างหน้าหน่อย
นี่นะครับมีสีขาวแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีม่วงครับ เว้ย จะมีโคน
เอาใกล้ๆดอกไม้หน่อย
นะครับ นี่นะครับไม่มีทางเดินแล้วนะครับเป็นป่า
สวยไหม
สวยฮึบ
หอมไหม
หอม เฮ้ย
เดินมาช่องนี้
ต้นเกาะ
เดินมาช่อง
ตรง
ทางนี้ นี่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 
นี้ได้ไหม
ได้ อย่าเหยียบต้นไม้
โอ้ยมีต้นไม้ นี่นะครับ
มาเลยนะดิ เดินไปไหมไป ถ่ายให้ยายด้วยไปใกล้ๆยายด้วยบอกนี่ยายนะครับ
นี่ยายนะครับ
สวัสดีครับ มาเที่ยวสนุกไหมครับ
นั่นหนู
ชอบดอกอะไร
MJ ก็ถือกล้องดีๆ
คอสมอส
คอสมอส
สิลูก
กับอะไรดอกคอสมอสกับดอกอะไรครับ
ไม่เป็นไร มันได้ 160
ลาเวนเดอร์มายายออกมานั่งรอ
ลาเวนเดอร์
ยาย
จ๋า
หันมานี่ MJ หันมากับยาย
โอ้ดอกไอ้ดาวกระจายงาม
MJ มายืนอยู่ข้างยาย MJ ยืนอยู่ข้างยาย แม่หันหน้ามาทางนี้สิหันหน้า MJ รอก่อน MJ รอก่อนรอยายก่อน
อ่ะ
MJ หันมานี่
พอแค่นี้เลยลูกมันต้องไปไกลแล้ว
พอยายไปไหนไกลไม่ได้แค่นี้แหละลูก
เจมองดิ
หนึ่งสอง MJ มองได้
อย่าเอาบังอย่าเอากล้องบัง
เอาไม้อย่าบังหน้าสิ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ที่ต้องขยับไปตรงนั้นดอกมันสวยตรงนี้ดอกไม่สวย เดินมาตรงนี้เอ็มเจพายายเดินมาตรงนี้นิดนึง
ไหน ไม่อยากให้ยายเดินไกลหรอก
นิดเดียวนิดเดียว
เทียบตรงนี้
ตรงนี้เอ็มเจยืนตรงนี้ขยับมาอีกให้ยายยืนตรงนี้ดอกมันเยอะ ตรงนี้ดอกมันหนาแน่น
นี่นะ ใบไม้ร่วง
ยายยืนข้างเอ็มเจ
ใบไม้
โอ้มีใครมานั่งทับแค่ดอก
ลมน่าจะลม
MJ เอาหนึ่งเอาออกเอา
เอาไม้ไว้ข้างๆ
อย่าเอาไม้บังนะเออหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เท้าเอวถ่ายรูปยังฟันน่วมเลย
เอากล้องมาอยู่ข้างหน้าคราวนี้ ยื่นมาอยู่ยื่นมานี้ยื่นมานี้ยื่นมาไกลๆ
แม่ค่ะ
อันนั้นหนึ่งสอง โอ้งามแล้วไป
อ่า อุ้ยดอกสวยเนาะ
เอาไปนั่งบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว
เคยเห็นแต่ดาวกระจายสีเหลืองมันเห็นดาวกระจายขาว
เอาดอกกระจายสีเหลือง
เจเอาไปทางนู้นอีกทีหนึ่งเจไปทาง
เอเป้อย่าไปเหยียบไอแตงมัน
ขาว
นู้นอีกทีหนึ่ง
นะลูก
แล้วก็
เอากล้องไปเงี้ยถือกล้องไปเงี้ย
แดงแล้วก็ม่วง
มา
แล้วเดินไปนู่นเลยเดินไปเลย
แล้วก็
ยายจะพาหาที่นั่ง
เดินไปยาวๆเลย
หอมหอม
แดงมาแล้วพร้อมเลย